สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเลยนะครับ พีครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามาอยู่กันใน map <coughs> Grow a Garden ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำการเลี้ยงหมาทั้งสวนหรือทั้งฟาร์มนั่นเอง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอบอกอย่างหนึ่งคือผมได้เจอบั๊กบั๊กหนึ่งของ map Grow a Garden นะครับ ก็คือบั๊กที่เวลาเราเดินนะ มันจะหมุนหน้าจอแบบหมุนไปเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหมมันจะแบบเออเออบิดบิดคมคมแบบโอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะ ประมาณนั้น ก็คลิปนี้อาจจะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้หมากี่ตัวจากไข่สี่ฟองนะ หมาหนึ่งและของหมา golden นะทุกคน หมา โอ้โห หมาสามตัวแต่ไม่ใช่ golden สักตัวหนึ่ง เดี๋ยวถึงเวลา เก็บทั้งหมดนี้นะ ไป เดี๋ยวผมจะเอาหมาที่ผมมีทั้งหมดนะทุกคน อยู่ไหนวะหมา นี่ ผมจะเอาหมาที่ผมมีทั้งหมดนะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะทำการใช้พวกหมาทั้งหมด หาเมล็ดที่หายากที่สุดในเกมครับ ซึ่งเมล็ดที่ถามว่าหายากที่สุดในเกมคือเมล็ดอะไรหรอพี่เป็นเมล็ดอัปเดตใหม่หรือเปล่า เป็นถั่วหรือเปล่า หรือเป็นอะไรหรือเปล่า ราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้คำตอบคือฟรีครับ แต่แค่คุณมีหมานะ และดวงมากๆ เพราะเมล็ดนี้หาได้เฉพาะหมาเท่านั้น คุณไม่สามารถไปหาซื้อได้และไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากให้หมามันขุดมาให้ ซึ่งเมล็ดนี้อยู่ในระดับ Secret ด้วยประเด็น เป็นระดับ Secret นะทุกคน หายากมากเลย แบบมากๆอ่ะ มาดูกันว่าคลิปวิดีโอนี้ ผมจะหาได้หรือเปล่า ซึ่งนามของมันก็คือ มันมีชื่อว่า เดี๋ยวนะขอ Cherry Blossom เป็นเมล็ดตระกูล Blossom นะแบบขายแพงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงขนาด Candy Blossom แล้วก็ไม่ได้แพงขนาด Moon Blossom นะ ถูกกว่า Moon Blossom นิดนึงนะทุกคนประมาณนั้นแหละ แต่ว่าคือ Moon Blossom กับ Moon Blossom แล้วก็ Cherry Blossom ผมคิดว่า Cherry Blossom มันเอามาขิงได้มากกว่านะ เพราะ Cherry Blossom มันหายากมากนะ แบบบางคนนะ แบบตั้ง AFK ไว้ 24 ชั่วโมงอะยังไม่ได้แม้แต่เม็ดเดียวทุกคน นั่นแหละไม่ก็แบบหายากพอๆกันเลยอะแต่ว่าแค่ Cherry Blossom มันหาได้เรื่อยๆนะทุกคนนะซึ่งระหว่างที่เรารอเราก็จะไม่ใช้เวลาให้มันสูญเปล่านะทุกคน เพราะว่าเราจะทำการเก็บ ของที่แบบอยู่ตรงเนี้ย เก็บให้หมด เรียบร้อย อีเวนต์มาแล้ว ไปร้านลีเฉย เอ้า ซีแพ็คเมื่อกี้หายอะทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย BX ครับทุกคน BX นะ หายากนะอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ด้วย Honey Sprinkler แต่ผมไม่อยากได้ก็ทำอะไรไม่ได้เลย จากในคลิปเก่าๆ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมลองใช้ Honey Sprinkler นะครับทุกคน โคตรโคตรกากอะเอามาทำไม สร้างมาทำไม แต่ก็ซื้อๆไปเถอะ ถือว่าเป็นคอลเลกชัน เดี๋ยวขอไปวางแป๊บหนึ่ง แต่เดี๋ยว ไข่อะไรอ่ะ เฮ้ย mythical เหรอ ตอนแรกนึกว่าไข่ปกติ นึกว่าไข่ uncommon mythical เองใครจะไปรู้ ว้าว อ้าว mythical egg สองอัน สองฟอง เมื่อกี้ผมได้ BX มา ผมขอ อ่ะ วาง BX ไป โอเคทุกคน ตันละ วางไข่ตันละ ก็ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเล่นอีเวนต์ไปเรื่อยๆ แล้วก็รอให้หมามันเอาเมล็ดดีๆมานะทุกคน ก็ไปดูกันเลยว่าผม AFK 44 นาทีจะได้อะไรมาบ้าง ไป โอเคครับทุกคน ผมกลับมาจากการ AFK ยาวๆแล้ว ก็ขอบอกก่อนเลยว่า อยากรู้เหมือนกัน คือตอน AFK ผมไม่ได้อยู่ที่หน้าจอนะครับ แต่อาจจะอยู่บ้างเล็กน้อยนะ ก็นั่นแหละก็ไม่ได้อยู่หน้าจอเลยนะ ประมาณนั้นทุกคน ก็มาดูกันว่าผมได้เมล็ดอะไรมาบ้างนะทุกคน และตอนนี้มีอะไรขายบ้างในตรงนั้นน่ะ สรุปก็คือเมล็ดที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากเกี่ยวกับเมล็ดกีกี้นะ เพราะว่ามันวนกันหมดเลย แต่เมล็ดที่ผมรู้เลยว่าดีที่สุดมีอยู่2ชิ้นด้วยกัน 1 แอปเปิล <coughs> 2 แบมบูน สรุปนะครับ คลิปวิดีโอนี้ การลงแรงลงทุนของผมในรอบนี้ ไม่สามารถทำให้ผมนั้นได้สิ่งที่ผมต้องการ หรือ Cherry Blossom ได้นั่นเอง ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ